สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคณิตศาสตร์ป ห้า กับคุณครูกัสหรือครู Nuttawat Laisakorn นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับหลังจากที่เรียนได้เรียนเรื่องของการคูณทศนิยมไปแล้วนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาอธิบายในเรื่องการคูณทศนิยมด้วย สิบ ด้วย หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน นะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็มีคลิปที่น่าสนใจมาให้นักเรียนดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่น่าสนใจกันเลย
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรายังอยู่ในบทที่สองค่ะ และเดินทางมาจนถึงคลิปที่สิบแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคูณทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน ค่ะ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนช่วยกันทบทวนความรู้เรื่องการหาผลคูณของทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ ซึ่งเราจะใช้เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนมาช่วยในการหาคำตอบค่ะ นักเรียนพร้อมไหมคะ ไปช่วยกันหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะนักเรียน ข้อแรกค่ะ ให้นักเรียนหาผลคูณของ สี่จุดห้า คูณ สิบ ค่ะ นักเรียนคะ สี่จุดห้า สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ได้เท่ากับเศษ สี่สิบห้า ส่วน สิบ ใช่ไหมคะ เศษ สี่สิบห้า ส่วน สิบ ช่วยกันหาผลคูณให้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ว่าได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน ได้คำตอบเท่ากับเศษ สี่ร้อยห้าสิบ ส่วน สิบ นะคะ เศษ สี่ร้อยห้าสิบ ส่วน สิบ เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้คือ สี่สิบห้าจุดศูนย์ นะคะ อีกข้อนะคะนักเรียน ให้นักเรียนหาผลคูณของ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ สิบ ค่ะนักเรียน ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ สิบ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนคือเศษห้าส่วนหนึ่งร้อยนะคะ ช่วยกันหาผลคูณของเศษห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณสิบให้หน่อยค่ะ ได้คำตอบไหมคะ ได้คำตอบเท่ากับเศษห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยนะคะ เศษห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมสองตำแหน่งได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะนักเรียน ได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะคะ นักเรียนลองสังเกตผลคูณของทั้งสองข้อนี้นะคะว่ามันมีอะไรที่มันเหมือนกันคะ ลองคิดดีๆนะคะนักเรียน ทั้งสองข้อนี้นะคะ เราคูณด้วยสิบทั้งคู่เลย แล้วคำตอบของผลคูณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ ดูดีๆนะคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะนักเรียน คำตอบนะคะของทั้งสองข้อนี้เมื่อคูณด้วยสิบนะคะ เห็นอะไรไหมคะว่าจุดทศนิยมนะคะ เลื่อนไปทางขวาหนึ่งตำแหน่งค่ะ และถ้าครูลองให้นักเรียนหาผลคูณของ สองจุดเจ็ดห้า คูณ สิบ ล่ะคะ นักเรียนคิดว่าน่าจะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะนักเรียน จะได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะว่า การคูณทศนิยมด้วย สิบ นะคะ ผลคูณที่ได้อาจได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา หนึ่ง ตำแหน่งค่ะ ต่อไปให้นักเรียนพิจารณาการหาผลคูณด้วย หนึ่งร้อย บ้างค่ะ นักเรียนช่วยกันหาคำตอบได้ไหมคะว่า เก้าจุดศูนย์สอง คูณ หนึ่งร้อย ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ลองคิดในใจได้เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่มั่นใจนักเรียนจะลองหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วไปหาคำตอบก่อนก็ได้นะคะ ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เก่งมากค่ะนักเรียน เก้าจุดศูนย์สอง คูณ หนึ่งร้อย ได้คำตอบเท่ากับ เก้าร้อยสองจุดศูนย์ศูนย์ หรือ เก้าร้อยสอง นะคะ แล้วถ้าครูให้นักเรียนหาผลคูณของ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด คูณ หนึ่งร้อย บ้างล่ะคะ จะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ นักเรียนจะใช้วิธีการหาผลคูณโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนก็ได้นะคะ ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เก่งมากค่ะนักเรียน ได้คำตอบเท่ากับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ หรือ ศูนย์จุดแปด นะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะว่า ถ้าเราคูณทศนิยมด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ผลคูณที่ได้อาจได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวากี่ตำแหน่งคะ ดูจากคำตอบได้เลยค่ะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เราจะเลื่อนจุดทศนิยมนะคะ ไปทางขวา สอง ตำแหน่งค่ะ และถ้าครูลองให้นักเรียนหาผลคูณทศนิยมด้วย หนึ่งพัน บ้างล่ะคะ นักเรียนพอจะเดาได้ไหมคะว่าเราจะได้ข้อสังเกตว่าอะไร ลองไปคิดดูก่อนก็ได้ค่ะนักเรียน ให้นักเรียนลองช่วยกันหาผลคูณของ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งพัน ค่ะ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งพัน ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะนักเรียน ได้คำตอบเท่ากับ ห้าร้อยจุดศูนย์ นะคะ หรือเราจะตอบแค่ ห้าร้อย ก็ได้ค่ะ และอีกสักข้อนะคะ ให้นักเรียนหาผลคูณของ หนึ่งพัน คูณ สองจุดศูนย์แปดสาม ค่ะ หนึ่งพัน คูณ สองจุดศูนย์แปดสาม ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะนักเรียนได้คำตอบเท่ากับ สองพันแปดสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือ สองพันแปดสิบสาม นะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะว่า การคูณทศนิยมด้วย หนึ่งพัน นะคะ ผลคูณที่เราได้นะคะ อาจได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา สาม ตำแหน่งค่ะ นักเรียนคะ แล้วถ้าครูให้นักเรียนลองเติมคำตอบนะคะ ลงในช่องว่าง นักเรียนจะบอกครูได้ไหมคะว่า สี่ สิบหกจุดสองสี่ คูณกับจำนวนอะไรคะ จึงได้คำตอบเป็น สี่ร้อยหกสิบสองจุดสี่ ค่ะ นักเรียนสังเกตตำแหน่งของจุดทศนิยมนะคะ เดิมนะคะ จุดทศนิยมอยู่ระหว่างตัวเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน เดิมนะคะ จุดทศนิยมอยู่ระหว่างตัวเลข หก กับตัวเลข สอง ค่ะ ทีนี้ค่ะ คำตอบนะคะที่เขาต้องการนะคะ ก็คือ สี่ร้อยหกสิบสองจุดสี่ ตัวทศนิยมอะค่ะนักเรียน เลื่อนไปอยู่ตรงไหนคะ เลื่อนไปอยู่ระหว่างเลข สอง กับเลข สี่ แสดงว่าเขาเลื่อนไปกี่ตำแหน่งคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เลื่อนไปทางขวา หนึ่ง ตำแหน่งใช่ไหมคะ แสดงว่าในกล่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ นักเรียนจะตอบว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะนักเรียน เราจะได้คำตอบว่า สี่สิบหกจุดสองสี่ คูณกับ สิบ นะคะ ได้เท่ากับ สี่ร้อยหกสิบสองจุดสี่ ค่ะ อีกสักข้อนะคะนักเรียน จำนวนอะไรเอ่ย คูณกับ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งห้า แล้วได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดพันสองร้อยสิบห้า ค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าเจ้าจุดทศนิยมนี้นะคะ เลื่อนไปทางขวากี่ตำแหน่งคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน เลื่อนไปทางขวา สอง ตำแหน่งนะคะ แสดงว่า เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งห้า นะคะ คูณด้วย หนึ่งร้อย จึงได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดพันสองร้อยสิบห้า ค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นการทดสอบความรู้ความเข้าใจ และความรวดเร็วในการหาคำตอบของนักเรียนค่ะ โดยโจทย์ต่อไปนี้นะคะ จะเป็นโจทย์การคูณทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน นะคะ ในแต่ละข้อค่ะ ครูจะมีตัวเลือกคำตอบให้นักเรียน สอง ตัวเลือกค่ะ นักเรียนลองค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆทำนะคะ แต่ละข้อจะจับเวลาในการหาคำตอบ สิบ วินาทีค่ะ พร้อมไหมคะนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วไปลองทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ข้อที่หนึ่งค่ะ ให้นักเรียนหาผลคูณของ สี่จุดห้าหกเจ็ด คูณ สิบ ค่ะ นักเรียนคะ สี่จุดห้าหกเจ็ด คูณ สิบ ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ จับเวลา สิบ วินาทีเลยนะคะ เริ่มค่ะหมดเวลาค่ะนักเรียน สี่จุดห้าหกเจ็ด คูณ สิบ นะคะ เป็นการคูณทศนิยมด้วย สิบ ผลคูณที่ได้นะคะ จะได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา หนึ่ง ตำแหน่งค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงตอบ สี่สิบห้าจุดหกเจ็ด ค่ะ ไปดูข้อที่สองกันเลยนะคะนักเรียน ให้นักเรียนหาผลคูณของ หกสิบแปดจุดสี่ห้า คูณ หนึ่งร้อย ค่ะนักเรียนคะ หกสิบแปดจุดสี่ห้า คูณ หนึ่งร้อย ได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่คะ พร้อมไหมคะ ครูจับเวลาเลยนะคะ เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ นักเรียนคะในข้อนี้นะคะเป็นการคูณทศนิยมด้วยหนึ่งร้อยดังนั้นนะคะผลคูณจะได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวาสองตำแหน่งค่ะดังนั้นนะคะในข้อนี้เราจึงตอบ หกพันแปดร้อยสี่สิบห้า เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะไปต่อกันที่ข้อที่สามเลยนะคะให้นักเรียนหาผลคูณของ แปดจุดเจ็ดสี่สาม คูณ หนึ่งพัน ค่ะ ครูจับเวลาเลยนะคะเริ่มค่ะหมดเวลาค่ะนักเรียนคะนักเรียนได้คำตอบข้อนี้คืออะไรคะการคูณทศนิยมด้วย หนึ่งพัน นะคะผลคูณที่ได้จะมาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวาสามตำแหน่งค่ะดังนั้นนะคะคำตอบในข้อนี้เราจึงตอบ แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ค่ะและข้อสุดท้ายนะคะให้นักเรียนหาผลคูณของ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม คูณ หนึ่งพัน ค่ะนักเรียนคะข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะจับเวลาเริ่มค่ะหมดเวลาค่ะนักเรียนข้อสุดท้ายนักเรียนตอบกันว่าอะไรบ้างคะการคูณทศนิยมด้วย หนึ่งพัน นะคะผลคูณที่ได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวาสามตำแหน่งค่ะดังนั้นนะคะในข้อนี้คำตอบก็คือสามนั่นเอง
คูณทศนิยมด้วยสิบนะคะผลคูณอาจได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวาหนึ่งตำแหน่งค่ะและถ้าเป็นการคูณทศนิยมด้วยหนึ่งร้อยนะคะผลคูณที่ได้นะคะอาจได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวาสองตำแหน่งค่ะและการคูณทศนิยมด้วย หนึ่งพัน นะคะผลคูณที่ได้อาจได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมนะคะไปทางขวาสามตำแหน่งค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่เรียนดูคลิปวิดีโอที่น่าสนใจแล้ว มีความเข้าใจมากน้อยขนาดไหนครับสำหรับวันนี้คุณครูขอฝากแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบเอ็ด จำนวน แปด ข้อนะครับ ให้เรียนเป็นการทบทวนการเรียนในเรื่องของการคูณทศนิยมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย